อ๋อ
ครับ
แนะนำดอกลำโพง6 นิ้วหน่อยครับ พอดีอยากโมแอมพอดี คือดอกลำโพง6 นิ้วมันไม่ค่อยมีของดีๆขายอะเอาง่ายๆอะมันเราโมค่อนข้างลำบาก ส่วนใหญ่มันจะมีเป็น 8 นิ้วนิ้วจริงๆเป็น10
อืม
นิ้ว12 นิ้วแล้วก็15ก็คือ10 นิ้วขึ้นไปอ่ะถึงจะมีแบรนด์ที่แบบซื้อ selection ได้ซื้ออะไรได้อะไรเงี้ยแต่ถ้า6 นิ้วอ่ะไม่มีฉะนั้นเวลาจะซื้อต้องดูว่า6
อืม อืม
นิ้วมันเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย
อืม
ถ้าเกิดเงี้ย6โมงไม่ไอ้6 นิ้วไม่มีให้โมฮะแต่ถ้าเกิดว่าจะโมจริงๆมันต้องแบบ มันต้องไปหา6
10 นิ้วเหรอ
นิ้ว6 นิ้วมันจะเป็นพวกฟังเพลงอะไรพวกนี้มากกว่า มันต้องไปหาโมอย่างนั้น ซึ่งผมมองว่ามันเหมือนขี่ช้างกับตั๊กแตนอ่ะมันไม่น่าจะมีอ่ะมันไม่มียากแล้วก็มันจะ ต้องดูไปซื้อใหม่อ่ะจริงๆนะไปซื้อใหม่เอาเลยอ่ะจะดีกว่า
อืม
เพราะว่าถ้าลำโพง6 นิ้วก็ไม่กี่บาทหรอก ใช่ไหมไป
อืม
ครับ
ซื้อรุ่นที่มันเป็นแบบ8 นิ้ว10 นิ้วที่มันโปรขึ้นแล้วเราจะได้อัปเกรดขึ้นได้ ลักษณะนั้นจะดีกว่า
อ่า ครับไอของผมมันไอของผมเป็น V50 Selection ครับ
อืม
เออของผมใช้ V50 ครับตอนนี้ที่บ้าน12 นิ้วครับ12 นิ้ว V50
อืม
อ่า
เออ
ถ้าเป็นพวก12 นิ้วเนี่ย10 นิ้วเนี่ยมันจะมีพวก selection มีอะไรมีพวกนี้มีขายอยู่
อ่า
แต่ถ้า6 นิ้วมัน ไม่ทำขายอ่ะพวกยี่ห้อไม่ทำขาย